ครับผมชื่อบดินทร์บุญมี เป็นโปรดิวเซอร์ ผลิตงานเพลงสรรเสริญพระบารมีเวอร์ชันนี้เนี่ย เราได้รับ ไอเดียมาจากทางโรงงานยาสูบนะครับว่าอยากทำเพลงสรรเสริญแบบเป็นสคส.พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า น่าสนใจแล้วก็เลยได้มาปรึกษากับทางคุณสุวัฒน์ทาง SF นะฮะว่าสคส.เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเท่าที่ผมทำเพลงสรรเสริญมาเป็นเกือบ20 ปีเนี่ย ยังไม่เคยเห็นใครเอาสคส.มาทำ เพลงสรรเสริญพระบารมี คืออันดับแรกเลยคือพอบอกว่าผมเอาเพลง พรปีใหม่มาใช้เนี่ย พรปีใหม่เนี่ยแล้วเราก็ได้ทราบดูว่าพระเจ้าอยู่หัวนะท่านทรง เป่าแซกโซโฟนแล้วท่านก็ รู้สึกว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกของท่านเนี่ยเป็นคลาริเนต พอบอกแซกโซโฟนหรือบอกฟลุตเนี่ยผมก็เลยนึกถึง <laughs> ทางคุณโก้เพราะว่าได้เคยทำงานด้วยกันแล้วก็ร่วมงานกันแล้วก็ คุณโก้สามารถทำดนตรีได้หลายๆแบบไม่ใช่แค่เป่าแซกอย่างเดียว
สวัสดีครับ ผมโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนครับก็ได้คุยกับทางคุณบดินทร์นะครับ เรื่องเวอร์ชันนี้เราจะทำยังไงนะก็คุยกันไปสักพักหนึ่งก็ได้ เรียบเรียงดนตรีแนวที่ ผมยังไม่เห็นในที่ไหนนะครับว่า เราผสมความเป็น popular ความเป็น rhythm and blues ความเป็นแจ๊สเล็กๆ และความเป็นคลาสสิกอีกเล็กๆหนึ่งนะครับ แล้วยิ่งได้เสียงร้องของคุณเจนนิเฟอร์คิม บอกได้เลยครับว่านี่ลงตัวที่สุดครับ
สวัสดีค่ะเจนนิเฟอร์คิมค่ะ เพลงสรรเสริญในเวอร์ชันนี้จะเป็นเพลงที่มีการตัดภาพสคส.ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานให้กับ ปวงชนชาวไทยเนี่ย ตั้งแต่พ.ศ. 2530 ในวันที่ 31 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้
ลายแล้วนะ พี่ว่ามันก็สวยดีนะแต่ทีนี้แค่ว่า ข้อของไอ้เนี่ยพี่อยากให้มันมีกิ่งก้านให้มันเป็นกรอบหรือแบบ สวยๆกว่านี้
ก็ใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็ผมก็อยากจะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเลยนะครับจงดลบันดาลให้ พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของ พวกเราชาวไทย ตลอดไปครับ
ขอให้พ่อหลวงมีแห้งดนๆแน่เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้พรอันประเสริฐที่ในหลวงได้ประทานให้พวกเราพี่น้องชาวไทย ส่งพ้นให้ในหลวงหายประชวรในเร็ววันเพื่ออยู่เป็นมิ่งขวัญ และเป็นที่รักของพี่น้องชาวไทยตลอดไป
ทรงพระเจริญ
ขอให้ในหลวงอยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง หนูรักในหลวงนะคะ ขอให้อายุยืนนานนะคะ ทรงพระเจริญค่ะ หนูรักในหลวงนะคะ